สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้เป็นเมนูแหนมนะคะ เราจะทำแหนมซี่โครงกระดูกหมูนะคะ จริงๆก็อยากทำแหนมซี่โครงกระดูกอ่อนแหละ แต่ว่าหาไม่ได้นะคะ เราก็เลยใช้เป็นกระดูกหมูแทนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเอากระดูกหมูที่เราหั่นเป็นชิ้นๆเนี่ยค่ะ อันนี้มันก็หั่นตามขนาดของซี่โครงหมูเนาะ เราไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็สะเด็ดน้ำให้แห้งเลยนะคะ แล้วก็ใช้สำลีซับนิดนึง ใช้ทิชชู่ก็ได้ค่ะ ซับให้แห้งให้สนิทเลยนะคะ เพราะว่าการทำแหนมเนี่ยต้องแห้ง ห้ามให้มีน้ำเด็ดขาดเลยค่ะ ก็คือแห้งที่สุดเท่าที่จะแห้งได้นะคะ ผึ่งลมหรือว่าจะซับหรือว่าจะทำอะไรก็ได้ เนี่ยเป่าให้แห้งเลย แล้วก็ซับไปเห็นไหมคะ มันก็จะมีเหมือนจริงๆอ่ะเหมือนจะแห้งแล้ว แต่เวลาเราซับมันก็จะมีน้ำๆอยู่ โอเค แล้วเราก็จะซับจน แห้งดีนะ อ่ะ พักไว้ก่อน ต่อมาค่ะ เราก็จะมี กระเทียม ส่วนผสมต่อมานะคะ เป็นกระเทียมนะคะ ประมาณ อันนี้ ซี่โครงหมูประมาณ 1 กิโลนะคะ แล้วก็กระเทียมประมาณสักครึ่งถ้วยเนี่ยค่ะ กระเทียมคือยิ่งเยอะยิ่งอร่อยนะคะ ยิ่งแหนมจะยิ่งเป็นเร็วแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ มีน้ำตาลทรายนะคะ เล็กน้อยนะคะ ประมาณไม่ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ข้าวสวยค่ะ หรือว่าเป็นข้าวเหนียวก็ได้ตามชอบเลย วันนี้เราใช้เป็นข้าวสวยนะคะ ที่ ข้าวสวยที่เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาโขลกให้ละเอียดนะคะ ให้มันเป็นเหนียวๆเลยค่ะ ถึงค่อยเอามาหมักนะคะ ต่อมาค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใช้แค่ประมาณสัก1ช้อนชาค่ะ เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขั้นตอน ต่อไปกันเลยนะคะ เริ่มจากโขลกกระเทียมก่อนเลย นี่ค่ะ กระเทียมก็โขลกหยาบๆประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อน ต่อมาค่ะ เอาข้าวสวยที่เราเตรียมไว้นะคะ มาโขลกค่ะ ใช้เป็นข้าวที่เย็นแล้วนะคะ ถ้าใครที่มีข้าวร้อนก็ คลายความร้อนด้วยการกระจายเขาหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาโขลก ถ้าใช้เป็นข้าวเหนียวเขาอาจจะเป็นก้อนๆเนาะ อาจจะใช้น้ำเป็นตัวช่วยทำให้เขาแตกเม็ดนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาตำค่ะ นี่ค่ะ แล้วแต่ชอบเลย บางคนชอบข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้ เอาตามที่มีในครัวแล้วกันเนาะ ง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ แล้วเราจะโขลกเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตำให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จนข้าวเหนียวหนึบแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ โอเค จากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาหมูที่เราสะเด็ดน้ำไว้แล้วนะคะเนี่ยค่ะมาใส่ในกระมังเลยใส่ถุงมือนิดนึงเพื่อสุขอนามัยที่ดีเนี่ยอันนี้ถ่ายคลิปนะก็เลยใส่ถุงมือจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใส่แล้วค่ะถ้าทำทานเองแล้วก็ใช้มือนี่แหละเนาะง่ายๆนะคะสไตล์เราเอง โอเคแหนมแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆพอคำเนาะอย่างที่บอกเนี่ยค่ะใครมันเป็นสูตรเดียวกันนะใครจะใช้เป็นเนื้อหมูล้วนก็ได้นะคะหรือว่าใช้เป็นหมูติดมันหรือหมูแบบมีหนังหมูด้วยก็ได้นะคะแต่หนังหมูต้องเอาไปต้มก่อนนะค่อยเอามาทำนะคะแต่อันนี้ใช้เป็นซี่โครงหมูอ่อนก็ได้เนาะส่วนมากเขาจะนิยมแต่ว่าจะอาจจะค่อนข้างหายากนิดนึงต้องไปสั่งโดยเฉพาะหรือว่าซื้อตามร้านที่มีอย่างเราหาได้ทั่วไปก็ซี่โครงหมูนี่แหละหาได้ทั่วๆไปเนาะเริ่มจากใส่เกลือก่อนเลยดีกว่าค่ะเกลือ2ช้อนโต๊ะที่เราตวงไว้แล้วนะคะใส่ลงไป น้ำตาลทรายนะคะ1ช้อนชานะคะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้นนะคะอย่างแหนมที่เราไปซื้อทั่วไปเนี่ยบางเจ้าเขาก็จะใส่เป็นผงอร่อยเนาะหรือว่าผงชูรสนั่นแหละใส่ค่อนข้างเยอะนะคะทำให้มันกลมกล่อมมากเกินไปนะคะทำเองก็จะสะอาดแล้วก็สะดวกจากนั้นก็เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก่อน นวด โอเคจากนั้นใส่กระเทียมนะคะที่เราโขลกไว้เนี่ยค่ะ อันนี้กระเทียมประมาณครึ่งถ้วยเนาะตำออกมาก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ กระเทียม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 ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยนะคะคือแต่อย่าน้อยเกินไปนะถ้าน้อยเกินไปเนี่ยแหนมเราก็จะไม่เปรี้ยวนะคะจะไม่อร่อย ต้องแบบเน้นกระเทียมนิดนึง ขยำกระเทียมกับเครื่องกับเกลือให้เข้ากันก่อนนะคะกับหมูที่เราใส่ลงไปเนี่ยแล้วข้าวค่อยใส่ทีหลังได้ค่ะ นวด พอขยำกระเทียมเข้ากันดีแล้วนะคะก็ใส่ข้าวที่เราตำนะคะข้าวมันจะเนี่ยค่ะมันจะเหนียวแบบนี้เลย ถ้าไม่มีครกก็อาจจะใช้วิธีการบี้ก็ได้นะคะหรือว่าขยำจนแบบเขาเละจนเขานิ่มเลยนะคะก็ยิ่งดี ทีนี้ก็ขยำข้าวกับ ส่วนผสมของหมูที่เราใส่เนี่ยค่ะขยำให้เข้ากันเลยนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เนี่ยค่ะเราก็ขยำจนเข้ากันดีแล้วนะคะจนเขาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะคือเหนียวหนึบแบบนี้ได้ที่ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะคะในการเก็บเพื่อให้เป็นแหนมนะคะ เราขยำหมูเสร็จแล้วเนาะเราจะเอามาใส่ถุงพลาสติกนะคะวิธีใส่ก็ใส่ไปเลย เดี๋ยวเราจะแบ่งสัก2ถุงนะคะ มองเห็นไหม นี่ค่ะ วิธีการใส่ก็คือเราจะต้องไล่อากาศออกจากถุงนะคะ ดันแหนมไปตรงก้นถุงนะคะ เพื่อไม่ให้มีอากาศอยู่เลย แล้วก็นี่ค่ะ ตรงที่เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ดันเข้าไป บีบเข้าออกค่ะ บีบตรงที่เป็นแหลมๆเนี่ยค่ะ บีบอากาศออก แล้วก็เขย่า นี่ค่ะ อันนี้ยังมีอากาศอยู่นะคะ แล้วก็บีบต่อ คือบีบให้อากาศออกมากที่สุดนะคะ ถ้ามีอากาศอยู่เนี่ยจะทำให้แหนมของเราเนี่ยเน่านะคะ ของเราไม่ใช่เป็นกระดูกอ่อนเนาะ อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าบีบแรงไปอาจจะทำให้ถุงขาดได้นะคะ อาจจะต้องซ้อนถุงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมีแมลงเข้าไป โอเค นี่ค่ะ แล้วก็บีบไล่อากาศออกมา แล้วก็หมุนเข้าแบบนี้ให้อากาศออก นี่ นี่ค่ะ อันนี้ยังมีอากาศอยู่นะ เดี๋ยวเราไล่ออกก่อน คืออย่าให้เขาเป็นพองๆตรงบริเวณปลายถุงเนี่ยค่ะ พยายามบีบไล่อากาศเขาออกไป นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แหนมของเราก็ใส่ถุงแบบนี้นะคะ มัดไว้ แล้วก็วางไว้ข้างนอกนะคะ อย่างน้อยถ้าอากาศธรรมดานี่ประมาณ 3 วันนะคะ ถึงจะเป็นแหนมนะคะ คือไม่ต้องใจร้อนนะคะ บางคนเอาไปตากแดดอยากให้เปรี้ยวเร็วๆนะคะ เดี๋ยวมันจะบูดนะคะ เอาให้เป็นอุณหภูมิห้องปกติเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็พักไว้สัก 3 วันนะคะ ก็คือถ้าพอเปรี้ยวได้ที่แล้ว แล้วก็มาทอดทานได้เลยค่ะ เป็นกับข้าวได้เลย แล้วก็ที่เหลือก็ถ้าหลังจาก 3 วันไปแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ มันก็จะลดความเปรี้ยวลง ก็จะเป็นการถนอมอาหารนะคะ เก็บไว้กินได้อีกประมาณเป็น10 วันเลยค่ะ แต่ก็คือยิ่งนานมันก็จะยิ่งเปรี้ยวนะคะ เนี่ย แต่ว่าโอเคค่ะ วิธีการเก็บของเราก็คือ เนี่ยค่ะ ของเรามันจะเป็นแหนมหมูเนาะ บางทีมันอาจจะทำให้มีถุงรั่วได้ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ลองดูดีๆนะคะ เพื่อความสบายใจเราก็เอาถุงอีกใบหนึ่งถุงใหญ่เนี่ยค่ะ มาใส่ไว้แบบนี้ แล้วก็มัดเขาไว้นะคะ ป้องกันแมลงวงแมลงวันนะคะ แมลงมาเจาะถุงของเรานะคะ ใส่ไว้2ชั้นเลย นี่ วางไว้ข้างนอก 3 วันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูตอนที่เป็นแหนมเรียบร้อยแล้วนะคะ อีก 3 วันค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือแหนมที่เราหมักไว้นะคะ แหนมกระดูกหมูที่หมักไว้3วันนะคะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ แต่สังเกตว่าเขาก็จะมีน้ำๆออกมานะคะ แล้วสีเขาก็จะซีดลงนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะนะคะ แล้วก็ทำการทอดให้ดูกันค่ะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหน สังเกตยังไงว่ามันเป็นแหนมแล้วนะคะ มันก็จะมีกลิ่นหอมๆ แล้วก็กลิ่นเปรี้ยวๆนะคะ ของแหนมออกมานะคะ ลองดมดูได้ มันก็จะหอมแบบนี้แหละค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะทอดกันค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะแบ่งทอดทีละถุงนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็กลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวเราทอดสักถุงถุงนี้แล้วกัน ก่อนจะทอดนะคะ เราก็จะมาแกะแบบนี้ อันนี้เราก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เพราะว่ามันเปรี้ยวแล้ว ถ้าไว้ข้างนอกแล้วมันจะเปรี้ยวเยอะเกินไปนะคะ เราเอาแค่พอเป็นแหนมก็พอ ให้มันเปรี้ยวๆนิดหน่อย สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวมากๆจะทิ้งไว้อีกคืนนึงก็ได้นะคะ อันนี้เราก็แกะออกมา เทใส่ถ้วยแบบนี้เลย กลิ่นบี้ๆเขานิดนึง กลิ่นหอมมากเลย ดูดี นี่ เวลาเราทอดเราก็จะเขี่ยพวกกระเทียมออกก่อน แยกชิ้นส่วนในการทอดนะคะ ถ้าทอดพร้อมกันเนี่ย กระเทียมมันจะไหม้ได้นะคะ เราต้องแยกทอด เขี่ยนิดนึง แยกเท่าที่จะแยกได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะแยกกระเทียมกับหมูออกจนหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทอดต่อไปค่ะ เนี่ยเราก็จะเอาหมูที่เราเตรียมไว้นะคะ มาทอด ก็ตั้งหม้อแบบนี้แหละบ้านๆสไตล์เรา นี่ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ ค่อยใส่หมู หมูเราจะแยกไว้เป็น2ส่วนเนาะ ส่วนที่เป็นกระเทียม แล้วก็ส่วนที่เป็นเนื้อหมู หมูแหนมหมูเราจะทอดลงไปก่อน แล้วก็พอสุกแล้วค่อยใส่กระเทียมกับข้าวที่เราแยกไว้เนี่ยค่ะ ตามไปทีหลัง เพราะว่าถ้าเกิดทอดพร้อมกันเนี่ย อันนี้อาจจะไหม้ได้นะคะ น้ำมันเราก็ร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลย ระวังกระเด็น อันนี้เราใช้หม้อในการทอดนะคะ ก็จะทอดให้สุกกรอบดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันตอนที่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ หมูเราก็เริ่มจะสุกดีนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สีเขาก็จะแบบดูกรอบขึ้น เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ลงไปเลย ข้าวที่เรา แยกไว้นะคะ จะได้สุกไปพร้อมๆกัน กะเวลานิดนึงนะคะ กะให้หมูกับข้าวมันสุกพอดีกัน จะได้กรอบ ประมาณนี้กระเทียมเราก็สุกดีแล้วนะคะ เราก็จะจัดการเทลงไปเลย อันนี้คือแบบบ้านๆเลยนะ เรียบร้อยแล้วเราก็สะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แหนมของเรานะคะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ แหนมซี่โครงหมูทอดนะคะ หอมมากเลย โอ้ย กลิ่นสุดยอดอะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็มันจะเหลืออีกชุดหนึ่งเนาะ เราเก็บไว้กินวันหลัง ก็เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นไว้ ส่วนตัวนี้เราก็จะกินเลย กินกับข้าวเหนียวค่ะ อันนี้ค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวติดมือ อันดับแรกขอชิมหมูก่อนนะว่ารสชาติออกมาเป็นแบบไหนหมูที่เราหมักนะคะ ชิมกระเทียมก่อนแล้วกันค่ะ อร่อย ขนาดกระเทียมยังอร่อยอ่ะ กินหมูบ้างดีกว่า ค่ะ ถึงแม้จะไม่มีแหนมซี่โครงกระดูกหมูนะคะ เอ้ย แหนมซี่โครงกระดูกอ่อน แต่ว่าเป็นแหนมซี่โครงกระดูกหมูนะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน รสชาติเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ ขนาดแมงวันยังได้กลิ่นอ่ะ อยู่กลางแจ้งขนาดนี้แมงวันยังได้กลิ่นแหนมของเรา นี่ค่ะ แล้วก็เอา <laughs> กินแบบบ้านๆเราก็เนี่ยค่ะข้าวเหนียว จิ้มแหนมแบบนี้ จิ้มน้ำมันนิดเนาะเนี่ย อร่อยค่ะ สูตรนี้กำลังดีเลย ก็โอเคค่ะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ confirm เลย รสชาติใช้ได้เลยค่ะ เปรี้ยวกำลังดีนะคะ แล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปค่ะ หอม หอมตัวกระเทียมนะ เพราะว่าเราใส่กระเทียมค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยทำให้อร่อยค่ะ โอเคค่ะ ขายได้เลยนะเนี่ย จานเท่าไหร่ดีคะจานนี้ ก็ลองไปทำดูเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ